เอาละกล่าวสวัสดีพี่น้องทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผม Back ok over นะครับ คนเก่าคนเดิมที่ไม่ได้มีความเก่งมีแต่ความกากและความเกรียนเหมือนเดิมนะครับผม เอาล่ะวันนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าผมมาทำอะไร อ่า ผม ผมคิดว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับ ที่เป็นเหมือนผมนะครับ เวลาเราเติมพวก อาร์ พี อ่า Royal Pass งี้นะครับ จะมีการทำภารกงภารกิจนะครับผม อ่ะมันจะมีภารกิจหนึ่งนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแต่ อีกหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผม ซึ่งมันเป็นภารกิจเอ่อ ง่ายๆนะครับ แต่ว่าคนที่ไม่รู้ก็ไม่รู้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อ่าสอนวิธีปลดล็อกภารกิจนั้นนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับผม อ่ะ ภารกิจนี้นะครับ มันจะมีชื่อว่า เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หาก่อน อันไหนนะ นี่นี่นี่นะครับผม อ่ะ เจอละ ส่งสองโพสต์ใน Moments นะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านว่า Moments หรือเปล่านะครับผม อ่ะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะ ภารกิจนี้นะครับผม หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับผม แต่ ผมจะมาสอนวิธีทำนะครับ ซึ่งผมทำไปแล้วนะครับผม นี่ง่ายมาก อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับผม เราอยู่หน้าแรกใช่ไหม จากนั้นนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ นี่นะครับ รูปโปรไฟล์ ซ้ายมือมุมบนซ้ายมือนี่นะครับ อ่ะ กดเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นครับ นี่มันจะมีคำว่า Moments อยู่นะครับผม นี่ตรงนี้เลยนะครับผมที่เป็นรูปคนสองคนซ้อนกันอยู่นี้ กดเข้าไปจึ๊กหนึ่งจึ๊กนะครับผม อ่ะ จากนั้นทำยังไงมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ให้เรากดที่คำว่าโพสสถานะนะครับผม สถานะการโพสสิเออ สถานะการโพสนะครับผม ข้างล่างนะครับที่เป็นสีเหลืองๆน่ะ กดไปเลยนะครับผม ปั๊บ นี่จะมีช่องตรงนี้เขียนว่าโพสสถานะ เอ้ย สถานะการโพสนะครับผม อ่ะ จากนั้นให้เราทำการใส่คำว่าอะไรก็ได้นะครับ อย่างผมจะใส่คำว่าเช่น เอ่อ อีอีนะครับผมง่ายสุดแล้ว <laughs> ใครจะใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับผม อ่ะ จากนั้นเราให้เรากดโพสนะครับ ป้าบ ป้าบไปหนึ่งที จากนั้นให้เรากด ให้เราทำอย่างนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะ กด ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดโพสเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ สองครั้งนะครับ ปั๊บ อ่ะ มันก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ให้เราเข้าไปดูได้เลยนะครับ ว่ามันเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ แต่มันเสร็จแล้วจริงๆนะครับผม อ่ะ ให้เราเข้ามาเช็คครับ ตรงนี้ ปั๊บ ปั๊บ นี่เข้ามาเช็คดูนะครับ มันเสร็จแล้วนะครับ อ่ะ มันจะมีสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สองนี่เหมือนกันเลยนะครับผม แต่เป็นส่ง เอห้าโพสต์ น่าจะเป็นห้าโพสต์นะครับ ส่งห้าโพสต์ใน Moments อ่ะ ประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็น แนวทางนะครับ หรือว่าจะเป็นทางออกให้กับเพื่อนๆหลายๆคนที่ยังเอ๊ะงงอยู่ว่ามันคืออะไรนะ มันคืออะไร อะไรคือส่งโพสต์สองโพสต์สามโพสต์โมเมนต์อะไรไม่เข้าใจนะครับอ่ะให้มาดูคลิปนี้นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผม อ่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามผมด้วยนะครับผม ผมไม่ขออะไรมากครับ คลิปนี้ผมขอแค่ ยี่สิบ ไลค์ก็พอครับผม กับอีกห้าคอมเมนต์นะครับผมอ่ะ ถ้าเกิดมีอ่า อะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะ คอมเมนต์ถามไว้ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับ ผมจะไปหาวิธีการวิธีแก้อะไรมาให้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ จะกล่าวลานะครับผม ว่าไม่ว่า ม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ลานะครับ เพราะว่าลาไปก่อนนะครับ <laughs> เอาล่ะ บ๊ายบายครับผม